ดีค่ะวันยินดีต้อนรับสู่สวรรค์นครยนต์มอเตอร์นะคะวันพอดีวันนี้มีรถออกเนาะเดี๋ยวเราจะพามาดู ที เอส หนึ่งร้อยสิบ ที เอส หนึ่งร้อย ที เอส หนึ่งร้อย เอ นะ เอ่อก็วันนี้จริงๆก็คือตั้งใจจะมารีวิวนะคะ สำหรับวันนี้ที่จะมาพูดถึงกันก็คือตัว ที เอส หนึ่งร้อย ตัว ที เอส หนึ่งร้อย นะคะสำหรับ รุ่นนี้สี่สูบจะมีทั้งหมดสามรุ่นมี ที เอส เก้าสิบ ที เอส หนึ่งร้อย ที เอส หนึ่งร้อยสิบ เป็นเครื่องตัวเดียวกันหมดเลย แต่ ที เอส หนึ่งร้อย กับ ที เอส หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยจะต่างกันที่เทอร์โบ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Black Class C นะคะเป็นตัวดำหรือภาษาบ้านเราเนี่ยเรียกเรียกตัวดำเป็นเป็น ที เอส ตัวดำ เอ่อส่วนใหญ่ ที เอส ตัวดำเนี่ยก็คือ จะรู้กันเลยว่าเป็น ที เอส รุ่นรุ่นปีสุดท้าย ของของเขานะคะก็คือปี สองพันสาม อ่านะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะหนึ่งร้อยแรงม้าเป็นเทอร์โบชาร์จรุ่นเก่าเป็นเทอร์โบรุ่นเก่า มาดูกัน เนี่ยนะคะเป็นเทอร์โบตัวเก่า นะคะอันนี้คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ ตรงมาจากอังกฤษยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ดูได้รายละเอียดรถคลิปล็อกนี่ยังอยู่อยู่เลย นะคะคลิปล็อก เนาะ เนี่ยสภาพอย่างเงี้ย ยังเดิมๆอยู่ สำหรับ ที เอส หนึ่งร้อย คันนี้นะคะเป็นเกียร์สิบสองธรรมดาไม่มีไฟฟ้า ไม่มี torque ไม่มีเต่ากระต่าย หรือดูได้ง่ายๆอีกอย่างอีกที่หนึ่งก็คือดูที่กองไฮดรอลิก จะมีแค่ลูกเดียว ไปต่อกันที่ ท่อนท้ายนะคะไฮดรอลิก ท่อนท้ายของ ที เอส นะคะจะเป็นรุ่นเดียวกับ สี่สิบ เนาะ แต่สำหรับคันนี้มีกระบอกช่วยยกมาสองข้าง ปกติก็มีข้างเดียวค่ะ ส่วนใหญ่จะมีข้างเดียว แล้วก็ก็จะมี พี ที โอ ปั่นสองจังหวะนะคะ ห้าร้อย สี่สิบ กับพันรอบ ในเรื่องของการยกน้ำหนักของ ที เอส นะคะ ตัวถ้าเกิดมีตัวยกไฮดรอลิก มีกระบอกช่วยยกอันเดียวเนี่ยจะยกได้ประมาณสามตัน แต่ถ้ามีสองข้างเนี่ยจะได้อีกตันหนึ่งเป็นสี่ตันเนาะ อันนี้ก็คือ ท่อนท้ายของ ที เอส ร้อย ไปกันต่อที่คานหน้านะคะ คานหน้าของ ที เอส จะมีแค่รุ่นเดียวนะคะ เป็น New Holland นะ สังเกตได้เลยถ้าเป็นตัวดำนี่ก็คือเครื่องจะดำเพลาจะเพลาหน้าจะดำ เนาะ New Holland ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นใหม่ที่สุด ของของ ที เอส และแล้วก็ มีชื่อเสียงด้านเรื่องวงเลี้ยวที่แคบ เนาะ จะคล่องตัวจะเน้นเรื่องความคล่องตัวสูง เนาะช่วงตัวสั้นไม่เทอะทะกับตัวง่ายนะคะ ส่วนใหญ่พวก ที เอส ร้อยกับ ที เอส ร้อยสิบเนี่ยจะอยู่ในงานพวกงานไถงานดันดิน บางคนก็เอาไปลากนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ที่พื้นที่ไม่ใหญ่มาก ไม่ได้กว้าง บางบางคนเขาจะมีพื้นที่แค่เป็นไร่เล็กๆ แต่หลายไร่ เขาก็จะเน้นเป็นพวกสี่สูบ นะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ที เอส ร้อยสิบ เครื่องตัวเดียวกันนะคะ มีเทอร์โบเหมือนกัน เนาะ สำหรับ ที เอส ร้อยสิบ สำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์สิบสองค่ะ เกียร์สิบสอง เนี่ยค่ะ เกียร์สิบสอง อ่า คันนี้ไม่มีเต่ากระต่ายนะคะ ไม่มีเต่ากระต่าย แต่คันนี้จะเป็นรุ่นสีเทา หลักๆเลยสีก็คือต่างกันแค่ปี เนาะ มาดูท่อนท้ายกัน ท่อนท้ายก็เหมือน ที เอส ร้อยเลยค่ะ แต่คันนี้จะมีกระบอกช่วยยกมาอันเดียว อันนี้ก็คือรุ่นรุ่นฮิตนะคะ รุ่นถือว่าเป็นรุ่นฮิตของชาวไร่เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคันนี้จะออกแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัว ที เอส ร้อย เอ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิว ที เอส ร้อย เอ เกียร์สิบสองธรรมดาที่นานๆจะมาสักทีหนึ่งไม่เคยมีใครได้มาเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ